กายภาพทุกวันครับ อาการเจ็บก็ยังมีบ้างครับ ทันกลับไปแสดงแน่นอนครับ คือเราต้องใช้มือกำดาบ สักประมาณ 50% ของเรื่องเลย เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมถึงไม่สามารถที่จะทำการแสดงต่อได้
ทำเอาแฟนๆ ตกอกตกใจเมื่อพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ออกมาโพสต์แจ้งข่าวประสบอุบัติเหตุขณะออกกำลังกาย จนเป็นเหตุให้กระดูกกลางฝ่ามือนิ้วชี้ขวาหัก ต้องทำการผ่าตัดและใส่เฝือก โดยต้องใช้เวลารักษานานถึง 3 เดือน จึงจะหายเป็นปกติ งานนี้ส่งผลให้ต้องยกรอบการแสดงฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลและจะทำการแสดงใหม่ในวันที่ 26 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ล่าสุดเจ้าตัวมาออกงานอีเวนต์ครั้งแรกหลังประสบอุบัติเหตุ เผยตอนนี้ต้องทำกายภาพทุกวัน แต่มั่นใจว่าจะหายทันกลับมาแสดงแน่นอน
ตอนนี้มือก็กายภาพทุกวันครับผมนะเข้าโรงพยาบาลกายภาพทุกวันจริงๆแล้วอาการบวมก็ลดลงครับแต่ว่า อาการเจ็บก็ยังมีบ้างครับผมตามจังหวะร่างกายอะไรที่เรา move ขยับไปแต่ว่าโดยรวมคุณหมอก็บอกว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม ทันกลับไปแสดงแน่นอนครับมือซ้ายตอนนี้ก็ถือว่าเป็น ใช่ครับผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชมนะครับผมที่อย่างหนึ่งก็คือ เสียทรัพย์สินนะฮะแล้วก็เสียความรู้สึกอะไรในการที่ตั้งใจว่าจะมาดูในรอบที่ได้วางแผนไปแล้วครับผมแต่ก็ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทางรัชดาลัยที่ได้จัดการ เคลียร์ทุกอย่างออกมาให้กับแฟนๆของรัชดาลัยเองหรือว่าแฟนๆของฟ้าจรดทรายเองได้กลับมาชมภายในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ ผมมั่นใจว่าตุลาคมนี้นะครับผมตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไปเนี่ยตัวผมเองแล้วก็ทีมงานทุกคนจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด ไม่ใช่บอกว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ดีแต่ว่าจะให้มันดีทุกๆรอบแบบนี้เป็นต้นไปครับผมจริงๆคุณหมอก็แนะนำให้เริ่มออกกำลังกายได้แล้วครับแต่ว่าทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ท่าของการที่เราจะต้องทวนท่าต่างๆที่อยู่ในละครเวทีเนาะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้ move แบบ slow motion คืออย่างน้อยให้กล้ามเนื้อมันมีการขยับในส่วนหนึ่งแต่ว่าตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไปเนี่ยครับอย่าให้มีการใช้งานหรือว่ามีการโหลดน้ำหนักส่วนของการฟิตหุ่นหรืออะไรเงี้ยตอนนี้ก็ จะเล่นเป็นช่วงล่างไปมากกว่านะครับแล้วก็แขนซ้ายพอให้ได้เราได้ขยับไม่ได้แบบว่า นอนเปื่อยอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยครับต้องวอร์มเสียงครับต้องมีวอร์มเสียงเพื่อไม่ให้เส้นเสียงกลับมาในรูปแบบเดิมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวสักประมาณเดือน 9นะฮะเดือนกันยานะครับผมก็จะเริ่มกลับไป ซ้อมใส่เฝือกถึงเดือนหน้าเลยครับลักษณะของการเล่นละครเวทีคือเราต้องใช้มือกำดาบ สักประมาณ 50% ของเรื่องเลย เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมถึงไม่สามารถที่จะทำการแสดงต่อได้นะครับผมเพราะว่ากระดูกตรงนิ้วของผมมันได้มีการหัก แล้วก็เราต้องผ่าตัดเพื่อที่จะเชื่อมเหล็กเข้ามา ให้มันไม่ผิดรูปแล้วก็ให้มีการรักษาได้รวดเร็วที่สุดนะครับผมตอนนี้ผมก็พยายามเต็มที่จะเข้าไปกายภาพทุกๆวันเพื่อที่จะให้ร่างกายกลับมาฟิตเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมที่จะมาสนุกกับทุกคนในละครเวทีอีกครั้งหนึ่ง
ย่าว่าไงบ้างคะย่ากำลังใจ
น้องย่าก็เป็นกำลังใจให้ตลอดครับ เราจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันที่ 26 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับผมก็สำหรับใครที่มีการ เลื่อนตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะมีกำหนดวันที่แน่นอนแล้วสำหรับใครที่ ยังมีเรื่องของปัญหาเรื่องของการปรับเปลี่ยน ตั๋วหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อที่ call center ของ Thai Ticket ได้หรือว่านะครับผมจะเดินเข้าไปที่ บูธของ Thai Ticket Major นะครับผมทุกสาขานะครับผมก็สามารถที่จะทำงานได้ แล้วก็ผมต้องขออภัยนะครับผมในความไม่สะดวกกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็รับรองว่าการกลับมาในครั้งนี้ ผมก็จะเต็มที่ให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันกับฟ้าจรดทราย The Musical ครับ